สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับจารย์อ๊อดนะครับ กับหมอตาล แล้วก็เจ้าซูเปอร์เกตครับนี่ทำการพ่นทรายเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นพ่นสีเนาะ
เอาดู
พ่นสีครับต่อไป
โอ้
ตอนนี้อาจารย์อ๊อดก็กำลัง ไล่ดูระบบเบรกระบบสายนะครับว่า
ดัก
จะทำยังไง <laughs> เพราะว่าถอดเยอะมากครับถอด
กลับ
นี่ครับพ่นเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็รอลงสีครับ
ต้องรีบแล้วฟ้าเริ่มมาแล้ว
รอพ่นสี
ใช้ได้ไหม
พ่นสีก็ขึ้นท้ายลาดก็เป็นอันจบพิธีนะครับ แล้วก็ไปทำสีที่ฮะ
มิ้ม ช่วยน้องหน่อยได้ไหม
ช่วยอะไร
บอกไอแซมเอาเบอร์12ให้หน่อยกุญแจ
เบอร์12
แต่วิ่ง
ครับ ตอนนี้เราก็ตะโกนสั่งครับ <laughs>
ใช้ต่อ
ใช้ต่อครับ เป็นอันเสร็จพิธี
ไม่ไหว
นี่ครับ เดี๋ยวนี้หมอตาลนี่จะมีช่องเป็นของตัวเองแล้วครับนี่ยินดีกับหมอตาลด้วยครับ คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
150
ปาด ปาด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 
คนดู200 กว่าแล้ว สักคลิปเดียว
โอ้สุดยอดมากครับ
เดี๋ยวต่อไปก็ช่องเต็มเมมก็จะดับ
เย้ใหญ่นะ
เดี๋ยวจะทำ
เมื่อวานไปกราบขอพรหลวงปู่สวงนะครับ ให้ช่องดังปรี๊ดๆเลยครับ
โอ้ยเนาะ เล่นแต่
อาบต่อทุกอัน มีเบอร์12
วัดเชียงไอ
เป็นยังไง
เก่งเนี่ย
ยางหน้า
เป็นอย่างนะอย่างหลัง
นี่ยางหน้า นี่ยางหลัง นู่นยางข้างกรอย
<laughs>
เยอะเกินไป
ช่วยโอ้
อ๋อ ไม่ก็เราแกงใหญ่เหรอ
เก่งแล้ว ไม่ใส่
ตกใจหมดครับ
อันนี้เสด็จครับปั๊มเลย ล้านเอ็ด นิดนิด
เดี๋ยวเราต้องหลบก่อนหลบเขาทำงานก่อน
มันไม่สุกเร็วงี้หรอ
สวิตสวิตสวิต
ก็มาเกะกะอีกแล้ว
งานแก้
<laughs> ท่านผู้ชมเยอะครับวันนี้ ก็ FC ก็รอชมนะครับ รอชมมากเยอะมากเลย เมื่อไหร่จะยิงทรายเมื่อไหร่จะยิงทรายนะครับ วันนี้ก็สมใจอยากเนาะ
ดีแล้วไลฟ์สดเหรอ
ไม่ คลิป วันนี้ก็สมใจอยากแล้วได้ดูกันทั่วหน้าเนาะ ตอนนี้ก็เหลือพ่นสีนะครับ
สมสียัง
สายมันยาว
ก็ ต้องไปถามการผสมกระบี่มือหนึ่งก่อน
อุ้ยก็เทใส่ทินเนอร์ก็จบแล้ว
ใส่นั้นเลย
ช่างอะไรนะ
อ๋อยกไปเลย เอาหนึ่ง
อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เออ
กล่องไฟหรือเปล่า
นี่เรียกกันด้วย
ทำอะไร
สเดนนะสเดน
นี่ตรงไหน นี่
ไม่แรงนะ
กดตรงไหนนี่นะ
ลูกไห้
ไม่เลยกระแจ้ง
โอ้ยกหัว
บาท
มันมีล็อกดิ
ขึ้นไหม
ฮัตริบหรอ
แยกเต้า
ยกไป นี่ไฟฟ้านี่เมียนเปิด
จะหน้าเบส
ไม่ต่อแบตเนาะ
โอ้
ไกลด้วย
มือไวมากเลย
ไปแล้ว
ยึกยึกยึกเลย
โอ้
อ้าวแข็งเลย
ล็อก
แข็งแล้วมันขึ้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
ตึงแล้วครับตึงแล้ว อ้าว
ต้องให้อด
ตั้งไงน้องกระบาลลัง
เฮ้ยได้ปลดล็อกยัง
เออไม่มีล็อก
มันไม่มีล็อกมันขึ้นเดี๋ยวมันปลดเอง
อี จริงเหรอ
แค่ไหนนะ
ไม่มี
ยกเลยยกเลย มันจะปลดเอง
มันต้องจับน็อตอ่ะ
ตกเลยเลย
เดี๋ยวจะทำการพ่นสีแล้วครับ
จับน็อตก่อน
คิดอะไรไม่ออกแล้ว มันนานเกิน
ต้องยกหัวก่อนนะแต่ว่ายกไม่ได้เนาะ
ก็นี่แหละผมจะยกหัวครับ
ยกหัวใคร
อย่างเงียบสิอย่างเงียบ
ไม่หา
วันนี้จะได้พ่นสีไหมนี่มันจะมืดเลยดิ
ได้ครับ
มืดแล้ว
ไม่มืดหรอก
เอา มือกระชังว่าฝนไม่ตกก็เป็นไรพ่นทั้งมือตัว
เออ เก่า
พอพ่นเสร็จกลับบ้านฝนตกใส่
ก็จะเป็นไรก็มันพ่นแล้วอ่ะ
<laughs> นี่ครับ จานออดหมอตาล สุดยอดมากครับนี่ เสร็จจากซูเปอร์เกต
ยอดอะไร ยอดอะไร
ก็ไป
หมดเลยใส่
รถเกี่ยวต่อ
หมดเลยวะ
เลี่ยงเลย
ตายตายตาย
เขายังไม่เสร็จบอกสิ
ฮะ
เขายังไม่ได้เหรอ
ยังเลย
ก็พ่นฝั่งนี้พ่นอย่างละเอียดอ่ะ
อะไร ขนาดนี้ผมว่าแล้วประมาณ3,500
เสียมีกระทะ22ไหม
รีบพ่นเด้อนี่พ่นมันไม่ได้เซ็ตง่ายๆเด้มันนี่ ก่อนเด้อ แต่นอน
เดี๋ยวจะหาว่าโอไม่เตือน
เออ
ไม่ไล่คนข้างในก่อน พ่นให้แต่มันนี่ก่อนนะ
ให้มันได้
พ่นให้แต่มัน
พ่นบางๆก่อน
ลบไปก่อนนะ
พ่นให้มัน
เน้นขึ้น เสร็จไปเลย
เกมไปเลย
ใส่สายผิดหรือเปล่าวะ
เกมนะมันจะได้
มันยึดน็อตวิ่งเลย เดี๋ยวจะยึดน็อตเทคลักเลย
เออ อะไรนั่นแหละ
ไม่อันนี้มันลง
เวลามันเป็นหมอกเป็นฝุ่นอะไรมาจับมันก็พ่นทีหลังมันบ่คือ
อันนี้มันลงอันนี้มันยกขึ้น
โอ้หลายนี่
จะยกหัวนี่
ลูดเอา
กินแล้วก็
ใส่ผิดสายหรือเปล่าไม่รู้
ยิงสีระเบิดมาตู้ลำโพงเลย
จำไม่ได้
ก็มันนึกแล้วก็นี่คนกันมาใจเหรอ
สายนี้มันต้องอยู่นี่แหละ
แล้วนอนนี่ยังเด่น ฮะ
ยกหัว
มันจกยากปานนั้นบ่ แม่นบ่
วันนี้จะได้พ่นสีไหมนี่
รถห้างมืดแล้ว
ไม่มีน้ำมันหรือเปล่า
หาน้ำมันมาเติม
ไอ้นี่หรือเปล่ามันเกี่ยวกับตัวนี้หรือเปล่า
อันนี้เอาลง
นะ
นี่เอาลง
จะเอาขึ้นแล้วเอาลง
จะเอาขึ้น
บอก
ครับถ้าเวลาเราเอาขึ้นเราก็ใส่นี่แต่ว่าเปิดไฟตัวนี้ไง ตอนนี้มันไม่มีไฟเราก็ต้อง
เอาแบตมาปะ
แบตกระสองลูกแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมใช้สายถูกหรือเปล่า
เอาขึ้นทำไมนี่
จะพ่นสี
ก็ยิงข้างนอกก่อนวะ
เอาลมเป่าๆพวกนี้ออกนี่เป่าสะอาดยิงจะแค่พวกนี้ที่เรา พ่นสีไว้นี่นะ
ต้องเอาขึ้นหรอก
ยิงข้างนอกก่อนข้างในมีปัญหาหรอก
เดี๋ยวแดงหมดเลย ลากปลั๊กเจียมาเจียให้มันเรียบร้อย ไปตั้งหลายคน
อืม
สองคนเอง
คนดีๆช่วยๆกัน
ถ้าเราเจียทีหลังมันไม่สวยเนาะ
เอาเครื่องมือที่มีอยู่ในอู่อะทั้งหมด
เดี๋ยว
เอาสองคนเองนี่สรุปแล้วข้างนอกนี่ไม่ใช่คนใช่ไหม
แมวแมว
เทวดา
แมว
โมง5 โมงแล้ว
เนี่ยต้องเจียให้เรียบร้อยเลยนี่เดี๋ยวพ่นสีเอาไปเจียทีหลังพ่นสี
น้ำได้
นี่เราเรียบร้อยแล้ว
สายไฟผมตามสายไฟมา
สายไฟ
เริ่มนะ
ไม่ต้อง นี่ครับผมด้วยช่วยกันครับ จานออสจับหัวนะครับยกไม่ขึ้น
เอาอุตส่าห์ดีใจ
อะไร
มาตั้งเยอะ
สรุปไม่ยกแล้วหัวนะครับ
ทำแค่สองคนเอง
ไม่ยกแล้ว
ไหน
เอาลงคืน
อ๋อ
ยกหางแทน
เอามาเอามา
ขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย
ครับ
เข็นไปข้างนู้น
เข็นไปนู่นเลย
เข็นไป
ไปเจียเนาะ
โอ้หยับเด้นี่ซื้อรถมาเข็นเลยนี่
ไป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 ครับ
อะไรเจ๊
เข็นเลยเข็นเลย
แรงหน่อย
ผมไม่มีแรงได้ไหม
เด็ดเด็ด เข็นซุปเปอร์เกรด
แล้วเบรกอยู่ไหมล่ะ
เปิดประตูนะ
นี่ครับเราจะเอาเข้าไปข้างในนะครับใกล้ๆสายไฟหน่อย เพราะว่าจะต้องเกียร์นะครับต้องเกียร์พวก ที่มีรอยเชื่อมนะครับจะต้องเกียร์ออก
เด่นนะ เด่นนะ อันนี้ถ่ายนี่นะ
ฮะ
เกียร์อะไรตู่
บนอะไรบนอะไร
มันหัวร้อนแล้ว
ถ่ายนี่ได้เกียร์ไหมเนี่ย
มีหน้าที่ทำก็ทำไป บนบึ้มปั๊มบึ้มปั๊ม
โอ้ยเด่น
ไปไปไป เอา เนี่ยไปแล้วขยับแล้วใส่เกียร์ว่างยัง จอย
ดันเอาเลยบอก
หนึ่งสอง
โอ้เบรกมือ หมดเบรกมือยังนี่
เราต้องใช้แรงกันแล้วครับพี่น้องนะ ไป หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หมดแล้ว
เบรกมันเหมือนติดอยู่เลย
หมดแล้ว
หมอตาลออกแรงหน่อย หนึ่งสอง หน้าแดงแต่แรงไม่ออกครับอาจารย์อ๊อด
ไม่ ติดทรายบอก หมุนล้อหลังดูเอา
ยืมรถอะถอยชนเลยอะ
ลากไม่ไหวหรอก
มันมีที่ตะเกาะ มีไหมเสียมีที่ตะเกาะไหม
ต่อสายไฟมาได้ต่อสายไฟเนี่ยเลยได้พ่นอยู่นี่เลย
ฮะ
ทำไปที่สีใส่ที่นั่น ฟิวเต็มหมดเลย
อ๋อไปเอารถแล้วเนี่ยบอกเลยครับไม่ต้องเอามา เพราะว่ามันจะปลิวเต็มไอ้สีที่ทำแล้วเนาะ
ลากสายมาพ่นนี่เลย
ลองต่อยไอ้นั่นมาดูก่อน
นี่ครับ เสียโอบอกว่าไม่ต้องไปทางนู้นนะครับเพราะว่าสีมันจะปลิวนะ
สีมันจะ
มันจะปลิวไป โดนคันที่เสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมสวัสดีครับ